titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ล่าสุดเพลงยอดนิยมของหวังอี้ป๋อ ก็ได้เผยแพร่ทางออนไลน์แล้ว ผลิตโดย China Federation of Literary and Art Circle เพื่อยกย่องผู้สร้างอาวุธหนักในประเทศที่ยิ่งใหญ่ เราทุกคนคือผู้เดินทางตามแสงสว่าง จุดใฝ่ฝันร่วมกันด้วยการต่อสู้ หวังอี้ป๋อร้องเพลงแฟชั่นแห่งยุค ร่วมกับอาสาสมัครวรรณกรรมและศิลปะจีน เพื่อเป็นการโปรโมทรายการพิเศษ The Man Who Chases the Light ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ให้ทุกคนได้ยกย่องผู้สร้างอาวุธหนักในประเทศที่ยิ่งใหญ่ และส่งต่อแฟชั่นแห่งยุคสมัย ใบเรือแห่งศรัทธาให้สูงขึ้น และปลุกเร้าแฟชั่นแห่งยุคสมัย ร่วมกับอาสาสมัครด้านวรรณกรรมและศิลปะ หวังอี้ป๋อได้เข้าร่วมรายการพิเศษ The Style of the Time ในวันที่ 20 พฤศจิกายน หวังอี้ป๋อเป็นตัวแทนเยาวชนพลังบวก ที่ยังคงเดินต่อไปบนถนนแห่งสวัสดิการสาธารณะ ร้องเพลงสีแดงหรือเพลงรักชาติ อธิบายบทกวีและระยะทางสำหรับผู้คน ที่ทำให้โลกนี้แตกต่าง และเห็นแสงสว่างในดวงตา อันที่จริงหวังอี้ป๋อเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ในวันที่ 9 พฤศจิกายน ในเพลง Hot Dream ที่ผลิตโดย China Youth Daily และโปรโมทโดยแผนกการจัดการเหตุฉุกเฉิน ซึ่งเป็นการยกย่องเพลงจีนย้อนยุคสุดน่ารักของจีนเพื่อยกย่องนักสู้ที่ต้องเผชิญกับการดับเพลิง เนื่องในวันดับเพลิงแห่งชาติ นอกจากนี้ยังมีเพลงยอดนิยมที่หวังอี้ป๋อร้องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอีกหลายเพลงเช่น เพลงที่ร้องเพื่อให้ความร่วมมือกับกระทรวงความมั่นคงสาธารณะ กระทรวงการจัดการเหตุฉุกเฉิน สหพันธ์วรรณกรรมและศิลปะ สำนักข่าวซินหัว People Daily China Youth Daily เผยแพร่แผน 5 ปีที่ 14 เพลงเพื่อการยกย่องตำรวจ เพื่อการยกย่องเจ้าหน้าที่ต่อต้านการแพร่ระบาด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่บรรเทาความยากจน เพื่อส่งเสริมโอลิมปิกฤดูหนาว เพื่อส่งเสริมสันนิบาตเยาวชนคอมมิวนิสต์ และสดุดีการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อดูจากรายชื่อของแต่ละกระทรวงที่หวังอี้ป๋อได้ร่วมงานด้วยในทุกๆวันครบรอบวันสำคัญต่างๆ ทำให้เราได้เห็นถึงความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ของหวังอี้ป๋อที่มีต่อสังคม และประเทศนั้นยิ่งใหญ่มากจริงๆค่ะ แม้ว่าเขาจะมีอายุยังน้อย แต่เขาได้แสดงให้เราได้เห็นถึงพลังบวกสูงของเขา ซึ่งงานนี้ล้วนโปรโมทฟรีทั้งหมด บางคนถามว่าทำไมถึงต้องเป็นหวังอี้ป๋อเสมอ คนดังหลายคนได้ร้องเพลงสีแดงหรือเพลงรักชาติ แต่โดยพื้นฐานแล้วพวกเขามักร้องเพลงเก่า หรือเป็นงานธรรมดาทั่วไป แต่เพลงยอดนิยมของหวังอี้ป๋อนั้น โดยพื้นฐานแล้วเป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญทั้งหมด ที่เป็นผลงานเดี่ยว และเผยแพร่ในทุกแพลตฟอร์ม หวังอี้ป๋อเป็นสัญลักษณ์แทนอารมณ์ และภาพลักษณ์ของวัยรุ่นยุค Gen Z ที่หมายถึงเจเนอเรชันที่เกิดระหว่างปี 1995 ถึงปี 2009 พวกเขาจะเชื่อมต่อกับยุคข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอย่างราบรื่น ซึ่งได้รับอิทธิพลอย่างมากจากเทคโนโลยีสารสนเทศ ดิจิทัล อุปกรณ์ส่งข้อความโต้ตอบแบบทันที และผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฟน หวังอี้ป๋อเกิดในปี 1997 เป็นตัวแทนเยาวชนรุ่น Gen Z เป็นคนแข็งแกร่ง เขามีแบบแผนชีวิตที่ชัดเจนตั้งแต่เด็ก เขามีความอยากรู้อยากเห็นอย่างล้นเหลือเกี่ยวกับโลก มีจิตวิญญาณการเรียนรู้ที่เปิดกว้าง มีจิตวิญญาณที่ใสสะอาด และน่าหลงใหล มีทัศนคติที่จริงใจและเปิดเผย ดังนั้นเขาจึงประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น ในฐานะนักแสดงหนุ่ม เพลงประกอบภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ของเขา ได้พัฒนาขึ้นอย่างรอบด้าน บนเวทีเขาได้ฉายแววที่สดใส และเปล่งประกายอย่างมากค่ะ เขามีงานอดิเรกหลายอย่าง เขารักและส่งเสริมกีฬาหลากหลายประเภทอย่างจริงจัง มีส่วนร่วม ฝึกฝนตนเอง และรับใช้ชาติมาโดยตลอด เป็นทูตประชาสงเคราะห์แห่งชาติ ในขณะเดียวกันก็มีนิสัยที่ใสสะอาด และมีพลังบวกสูง มีดวงตาที่สดใสและชัดเจน มีภาพลักษณ์ที่โดดเด่น มีจิตวิญญาณของวีรบุรุษ และความชอบธรรม นับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่แวดวงนี้ เขาได้ใช้ชีวิตภายใต้แสงไฟ คำพูดและการกระทำทั้งหมดของเขา สามารถยืนหยัดต่อโบราณคดี และบททดสอบของกาลเวลาได้ หวังอี้ป๋อได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติไปแล้ว เขาได้เป็นตัวแทนของจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ ที่ประเทศสนับสนุนเสมอมา แน่นอนว่าหวังอี้ป๋อมีภาพลักษณ์ที่ดี มีอารมณ์ที่มั่นคง แน่วแน่ มีผลการทำงานที่ดีเยี่ยม มีบุคลิกมั่นคง ใสสะอาดและทำงานหนัก อีกทั้งยังเป็นตัวแทนของเยาวชนเจนแซดและรับภาระที่สำคัญในการประชาสัมพันธ์ ภายในและภายนอก ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้แฟนๆ ได้ภาคภูมิใจ หวังอี้ป๋อเต็มไปด้วยพลังบวก เหตุการณ์ฝ้ายในซินเจียง ได้รับการส่งเสริมอย่างภาคภูมิใจ จากการเผยแพร่ของ CGTN ไปทั่วโลก ในฐานะไอดอลอันดับต้นๆของจีน มอเตอร์ไซค์ล้มแฟนๆของเขาเริ่มปะทะกัน แต่เขาก็สามารถแก้ไขได้ทันเวลา เกิดพายุใหญ่ เขาได้เดินทางกลับไปที่บ้านเกิด เพื่อบริจาควัสดุ เงิน และมีส่วนร่วมในการบรรเทาภัยพิบัติ เป็นการส่วนตัว เมื่อเติ้งหยาผิงบอกว่า เขาสามารถเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้ หลังจากการฝึกฝนทักษะมาเป็นอย่างดี เขาก็ตอบอย่างเขินอายว่า ระดับการเล่นของเขายังไม่ถึงเกณฑ์ ดังนั้นเขาจะฝึกฝนอย่างหนักอย่างแน่นอน แต่เขาไม่กลัวความยากลำบาก แน่นอนว่า เขาสามารถอดทนต่อความยากลำบากได้ ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่เขาได้รับความนิยม กิจกรรมหลักของเขาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หวังอี้ป๋อนำเสนอและส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ จากความมั่นใจในตนเอง และการพัฒนาตนเองที่เกิดจากตัวละครอันแข็งแกร่ง เป็นการรู้จักตนเอง และการพึ่งพาตนเองที่เกิดจากความเข้มแข็งที่โดดเด่น เป็นจิตวิญญาณที่เปิดกว้าง และสงบ ซึ่งเกิดจากวิสัยทัศน์อันกว้างไกล และรูปแบบอันสูงส่ง หวังอี้ป๋อมีน้ำเสียงที่ชัดเจน มีทักษะการร้องเพลงที่โดดเด่น น้ำเสียงของหวังอี้ป๋อมีความพิเศษมาก ช่วงเสียงของเขาค่อนข้างแคบ และเมื่อเขาพูด น้ำเสียงของเขาจะต่ำและเซ็กซี่ เป็นเหมือนแม่เหล็กและมีความไพเราะ และเมื่อเขาร้องเพลง จะมีความแตกต่างจากการพูดของเขาอย่างสิ้นเชิง ด้วยระดับเสียงสูง หนักแน่น และแข็งแกร่ง เขาแรปได้ดีและเสียงของเขาก็คมชัด และดีมาก เมื่อเขาร้องเพลงเร็ว จะมีไดนามิกและเร่าร้อน และเมื่อเขาร้องเพลงช้า จะให้ความรู้สึกซาบซึ้ง และนุ่มนวลอย่างมากค่ะ เพลงของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกที่สะเทือนใจ โดยเฉพาะเพลงที่มีเนื้อร้องเกี่ยวกับภูเขา แม่น้ำและแสงดาว จะทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่น และประทับใจอย่างมากค่ะ ซึ่งก็ให้ความรู้สึกสงบสุขของบ้านเมืองและผู้คนปลอดภัย เป็นเพลงที่ดีที่สามารถกระตุ้นผู้คนได้ และเราสามารถพบเห็นหวังอี้ป๋อบนท้องถนน ในห้างสรรพสินค้า และบนรถไฟใต้ดิน ป้ายรับรองจำนวนมากของเขา เราสามารถพบเห็นได้ทุกที่ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนพฤศจิกายน การเต้น2ครั้งจากรอบชิงชนะเลิศ ในรายการ Street Dance ของหวังอี้ป๋อ มีหัวข้อมากกว่า 2,000 ล้าน หัวข้อในโต๊ะอิน ซึ่งก็คือ National Street Dance เครื่องแต่งกายของเขากลายเป็นสิ่งที่เยาวชนจะเลียนแบบ และผลงานของเขาเป็นที่พูดถึงของทุกๆคนในประเทศ เป็นเรื่องยากที่จะหาหวังอี้ป๋อคนที่2ในวงการบันเทิงได้ หวังอี้ป๋อได้รับการยกย่องว่า เป็นนักร้องยอดนิยมของประเทศ เพื่อเผยแพร่ ส่งเสริม และขยายอิทธิพลของพวกเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นงานสาธารณประโยชน์ หรือเพลงฮิต จุดประสงค์ของประเทศก็คือ ใช้คนเก่งเพื่อเผยแพร่ เพื่อขับเคลื่อนด้วยพลังในการก้าวไปข้างหน้า หวังอี้ป๋อสามารถทำงานที่สำคัญเหล่านี้ และทำได้ดีอย่างมากค่ะ และเหตุผลที่เป็นหวังอี้ป๋อ เพราะเขาเป็นคนซื่อสัตย์ จริงใจ ซื่อตรง และเที่ยงธรรม เนื่องจากความแข็งแกร่งที่โดดเด่น และมีสัญชาติที่สูงส่ง หวังอี้ป๋อได้ร้องเพลงยอดนิยมเพิ่มอีกหนึ่งเพลง ในเพลง Dream Chaser ในครั้งนี้เป็นการร้องเพลงร่วมกับเหอหนานทีวีดาวเทียม ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขา พวกเขาร่วมกันเปิดตัวรายการพิเศษ ที่จะแสดงผู้สร้างอาวุธหนักในประเทศที่ยิ่งใหญ่ และเป็นเพลงประกอบทีมที่ร้องโดยหวังอี้ป๋อ และนี่ก็ไม่ใช่เพลงฮิตเพลงแรกของหวังอี้ป๋อ แต่เป็นเพลงที่ 17 หวังอี้ป๋อได้รับการยอมรับอย่างลึกซึ้งจากสื่อกระแสหลัก และได้รับการยอมรับอย่างมากจากสาธารณชน เมื่อพิจารณาถึงพัฒนาการของหวังอี้ป๋อในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา คุณค่าทางจิตวิญญาณที่สูงส่ง ได้แสดงให้เห็นอย่างเต็มที่ในตัวเขา และที่สำคัญที่สุดก็คือ ความเป็นผู้นำทางด้านวัฒนธรรม ด้านความบันเทิงของประเทศ ความรักในกิจกรรมส่วนตัวของหวังอี้ป๋อนำไปสู่อาชีพที่เขาชื่นชอบ เช่น การเต้นฮิปฮอป การโปรโมทสเก็ตบอร์ด การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ และกีฬาเฉพาะอื่นๆ ค่อยๆเข้าสู่สายตาของสาธารณชน และมูลค่าการเข้าชมของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน นี่คือการแปลงผังงานที่ดีที่สุด เหตุผลที่สื่อกระแสหลักชอบนำสตรีมยอดนิยม กลับมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นเพราะสื่อกระแสหลักต้องการคนที่มีทั้งความนิยม และความแข็งแกร่ง มีลักษณะนิสัย และความประพฤติที่สำคัญ หวังอี้ป๋อมีเพลงกระแสหลักมากมาย หลายคนถึงกับบอกว่า แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการจัดคอนเสิร์ตส่วนตัวของหวังอี้ป๋อ เมื่อพิจารณาจากประสบการณ์การเดบิวต์ของหวังอี้ป๋อ เขาเกิดมาพร้อมกับการเป็นไอดอลและมีสไตล์เกาหลีที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมาก การแสดงออกบนเวทีของหวังอี้ป๋อนั้น สอดคล้องกับสไตล์จีนที่เคร่งครัด เขามีท่าทางพิเศษที่ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมจีนแบบดั้งเดิม ตั้งแต่เขายังเด็ก โดยเฉพาะท่าทางมาตรฐานในการแสดงในงานกาล่าของเทศกาลต่างๆ ของสื่อกระแสหลัก เช่น งานฉลองเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ เขาได้แสดงออกได้เป็นอย่างดี เงยหน้าขึ้นมอง 45 องศา เอามือขวาปิดหน้าอก โฟกัสที่เนื้อเพลง แล้วกำหมัดแน่น อีกทั้งยังมีการเคลื่อนไหวที่ยื่นออกมาสูง 45 องศา ซึ่งเป็นท่าทางประจำเครื่องแบบของศิลปินสมัยก่อน นอกจากจะสื่อถึงความหมายของการสืบทอดแล้ว เขายังแสดงถึงลักษณะที่โดดเด่นของตัวเขาเอง และยังต้องมีลักษณะบางอย่างของยุคนี้อีกด้วย นั่นก็คือมืออีกข้างหนึ่งของเขาล้วงกระเป๋ากางเกง ทั้งหมดนี้สื่อถึงความเท่ของเขา หรือเรามักจะเรียกเขาว่าหวังอี้ป๋อ cool guy ที่บ่งบอกถึงความเป็นหนุ่มสาวรุ่น Gen Z เมื่อมองโดยรวมแล้ว เขามีท่วงท่ามาตรฐานในการร้องเพลงเมโลดี้หลัก และในขณะเดียวกัน เขาก็มีลักษณะเฉพาะที่คนยุคนี้ควรจะมี เมื่อมองแวบแรกในการร้องเพลงประเภทนี้จำนวนมากของเขาทำให้เขาดูเหมือนเป็นศิลปินรุ่นเก่า แต่การเคลื่อนไหวที่มีทักษะที่สูงส่งทำให้เรารู้สึกถึงการแสดงออกทางวัฒนธรรม และลักษณะเฉพาะที่โดดเด่นของเขา และทำให้เรารู้สึกว่าหวังอี้ป๋อยังเป็นคนที่เท่มากๆอีกด้วย ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงของหวังอี้ป๋อ ผลงานที่เขาถ่ายทำมีทั้งทหารและตำรวจ และเขาก็กลายเป็นทหารในวงการบันเทิงไปแล้ว เมื่อดูจากหนังและการร้องเพลงร่วมกับสื่อกระแสหลักของเขาทำให้เราเกือบลืมไปว่าหวังอี้ป๋อผู้ซึ่งเป็นไอดอลนักเต้นบีบอยสุดเท่และอินเทรนด์สุดๆ จะเป็นคนคนเดียวกัน ดังนั้นหวังอี้ป๋อจึงถูกขนานนามว่า เป็นผู้มีใบหน้านับพัน และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ